คราวนี้เรามาดูกันครับว่าชาวราศีกุมนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะครับชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ นะครับ ดูสินะครับชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ชาวราศีกุมในเดือนกุมภานี้นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่เลยนะครับมันเรียกว่ามองไม่ออกว่าตัวเองจะทำอะไรตัวเองจะไปยังไงนะครับมันเหมือนกับว่าทำงานประเภทว่าไปเรื่อยๆใช้ชีวิตไปวันๆนะครับ ไม่เรียกว่าหลักลอยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ามองในแง่ดีก็เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับถ้ามองในแง่เสียก็คือเอื่อยเฉยนะครับไม่มีสีสันไม่มีอะไรนะครับถ้าเป็นเรื่องงานในช่วงนี้ก็เรียกว่างานประจำงานเดิมๆนะครับที่ทำถ้าเป็นลูกจ้างก็เรียกว่าทำงานไปเรื่อยๆไม่มีผลงานไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะครับถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวก็เรียกว่าอาจจะไม่มีลูกค้าหรืออาจจะไม่กระตือรือร้นที่จะทำงานต่อให้มีคนโทรมาเรียกหรือว่ามีลูกค้ามาหาก็อาจจะปิดร้านเอาดื้อๆเนี่ยเป็นไปได้นะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับ บางคนนะครับที่ทำงานอยู่ก็เริ่มจะเบื่องานแล้วนะครับเริ่มมีโครงการ 1,800 โครงการอยากทำนู่นอยากทำนี่เต็มไปหมดนะครับ ถ้าเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับถ้าโทรมาหาอาจารย์กมลอาจารย์กมลก็บอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรเลยครับทำงานประจำของตัวเองที่มีทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะสิ่งที่คุณคิดคุณฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่เลื่อนลอยมากๆนะครับยังไม่สามารถจับเป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ การเงินช่วงจังหวะนี้นะครับอยากจะมีเงินฟุกๆอยากจะมีรายได้อะไรโดยไม่คาดคิดก็เลยอาจจะเอาไปลงทุนนะครับกับเพื่อนกับหุ้นกับ หน่วยลงทุนอะไรที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรทำให้เกิดความเสียหายเรื่องเงินทองบานปลายไม่คาดคิดนะครับแล้วก็มาทุกข์มากุ้มในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ต้องระวังให้มากๆในเรื่องการใช้จ่ายนะครับมีเรื่องจ่ายเงินใช้จ่ายจากอารมณ์เข้ามาด้วยนะครับคือเบื่อเซ็งก็ไปช้อปปิ้งเบื่อเซ็งก็ไปจ่ายเงินดีกว่าอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เงิน ไหลออกไปอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวความรักช่วงจังหวะนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะที่โลเลตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับคนนั้นก็น่ารักคนนี้ก็ดีคนนี้ก็น่าคบนะครับไปมาก็ ล้มเหลวทั้งหมดนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วก็ระวังนะครับมือที่3จะเข้ามาแทรกนะครับมีโอกาสที่จะเรียกว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดทั้งๆที่ฉันก็มีความรักแล้วเนี่ยวุ่นวายอีหลุงตุงนางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ ดูแลหัวใจตัวเองให้ดีปกป้องหัวใจตัวเองให้ดีนะครับอย่าอ่อนไหวอันตรายกำลังจะมาเยือนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ สุขภาพนะครับช่วงนี้นะครับเครียดนอนไม่หลับนะครับอาจจะหงุดหงิดมีปัญหานะครับมีปัญหาในเรื่องพวกฮอร์โมนมีปัญหาในเรื่องของพวก ระบบ ระบบฮอร์โมนระบบ สารเคมีในร่างกายนะครับทำให้ปั่นป่วนรวนเรอารมณ์เปลี่ยนแปลงนะครับนอนไม่หลับเครียดง่ายพวกนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับก็อันนี้ต้องไปปรึกษาแพทย์แล้วล่ะอาจารย์กมลแนะนำอะไรไม่ได้นะครับ ในเรื่องของคำแนะนำอย่างอื่นโดยทั่วๆไปในช่วงนี้ก็คือ อะไรที่คุณรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่ดีนะครับถอยห่างให้มากที่สุดในช่วงนี้นะครับอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นการผิดหรือหมิ่นเหม่มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ถอยเลยครับอย่ายุ่งอย่าแตะนะครับในช่วงนี้มันจะบานปลายได้ง่ายๆเลยครับสำหรับเดือนนี้ของชาวกุมภาพันธ์ครับ